ค่ะ
พี่พี่พจนามองอนาคตของ MAMA Station ยังไงบ้าง
คือตอนนี้น้องชายเป็นคนทำนะคะเขาก็จะมองว่าทำเป็นโมเดล
ครับครับครับ อ๋อ
ถ้ามัน work ปุ๊บก็จะเปิดแฟรนไชส์คือส่วนตัวนี่ทำต่างประเทศนะคะ
น่าสนใจ ครับ
มองอยากทำมาม่าช็อปหรือมาม่า restaurant หรือมาม่า station เนี่ยในต่างประเทศอยู่แล้ว คือคิดมากับลูกค้ามาหลายปีละ ก็เลยลองโมเดลน้องชายว่าถ้าเกิดเขามีอะไรที่มันได้เป็นมาตรฐานแล้วเราสามารถเอาไปใช้ในต่างประเทศได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบดีไซน์ของร้านเมนูของอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ต่างประเทศเราลอง test ทำอันนี้ เราเรียกว่า Mama Pop Up Store
เป็นยังไงฮะมาม่า Pop-up Store
ก็คือเราเรามีร้านอาหารอยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นเราทำมาแล้วสองประเทศ
ครับ
สิงคโปร์ทำกับร้านชื่อหิวทำแค่เดือนเดียว ก็คือ wrap ทั้งร้านเนี่ยเป็นมาม่า แล้วก็มีคนมาทานแล้วเมนูจะเป็นเมนูหลากหลายมากเลย แล้วที่เมื่อสักกลางปีที่ผ่านมาก็ทำที่ฮ่องกงทำกับร้านนารา
ครับ ครับโอ้นารารู้จักรู้จักรู้จัก
นาราประเทศไทยนี่แหละ นะคะ ทำแล้วก็เขาก็เอามาม่าไปทำเป็น เมนู แล้วก็จะมีเกมเล่นก็คือ
ครับ
wrap ทั้งร้านเป็นมาม่า
ผมว่าพวกนี้เป็นหนึ่งในกลยุทธ์การทำ
ค่ะ
transformation นะ
ก็ทำการตลาดด้วยไงให้มันการตลาดที่มันแตกต่างอืมค่ะ
ใช่ไหมเป็นเป็นการตลาด transform ซึ่งสร้าง experience แล้วก็เชื่อมโยงแบรนด์กับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ผู้บริโภค
ให้คนเขามีความมั่นใจในแบรนด์ ไม่ใช่สินค้าราคาถูก แต่เป็นอาหารที่มันเป็น Thai dish